โทรศัพท์มือถือ 5G ที่แรงระดับมืออาชีพแต่ราคาเบาๆแบบนี้มันเป็นไปได้จริงเหรอ เตรียมพบกับ Infinix HOT 60i 5G ที่มาขยับชีวิตดิจิทัลของคุณให้เร็วขึ้นกว่าที่คิด สวัสดีเพื่อนๆที่รักเทคโนโลยี วันนี้เรามีข่าวใหญ่จาก Infinix ที่เพิ่งเปิดตัว Infinix HOT 60i 5G https://www.cmfone.com/tech/infinix/hot_60i.htm สมาร์ทโฟน 5G รุ่นล่าสุดที่ออกแบบมาเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนรุ่นใหม่ และผู้ทำงานที่ต้องการความเร็วแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีล้ำหน้าดีไซน์ที่ทันสมัยและฟังก์ชันครอบคลุมสำหรับชีวิตประจำวันและงานต่างๆ Infinix กำลังยืนยันสถานะผู้นำเทคโนโลยีที่นำเสนอประสบการณ์ใช้งานระดับพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเพียง 5,199 บาทไม่เพียงแต่เปิดตัวเท่ หานั้นแต่ยังมีโปรโมชั่นพิเศษ 11.11 Big Deal แห่งปีที่ขนทัพสมาร์ทโฟนและ gadget รุ่นดังมาลดราคาสูงสุดถึง 10,111 บาท พร้อมของแถมและข้อเสนอสุดพิเศษมากมาย เพื่อให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นลองนึกภาพดูสิคุณกำลังเลือกซื้อสมาร์ทโฟนที่มีคุณภาพสูงแต่ไม่ต้องจ่ายแพง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลใหญ่แบบนี้มันเป็นโอกาสที่หายากจริงๆ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจสงสัย เป็นไปได้จริงหรือที่ราคาถูกขนาดนี้จะได้ฟีเจอร์เต็มเปี่ยม มาดูกันว่าอะไรทำให้ Infinix HOT 60i 5G https://www.cmfone.com/tech/infinix/hot_60i.htm โดดเด่นด้วยขุมพลังใหม่ MediaTek Dimensity 6400 5G ที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานหลากหลายในชีวิตประจำวันตั้งแต่การท่องเว็บทั่วไปไปจนถึงการเพลิดเพลินกับคอนเทนต์บันเทิงตัวอย่างเช่นคุณสามารถสตรีมวิดีโอความละเอียดสูงได้อย่างราบรื่นหรือเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนๆโดยไม่ต้องรอโหลดนานชิปเซ็ตนี้รองรับการเชื่อมต่อ 5G แบบ Dual Mode ซึ่งหมายถึงการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วและเสถียรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในเมืองใหญ่หรือพื้นที่ห่างไกล และได้รับการรับรองมาตรฐานจาก TUV ที่รับประกันความทนทานและประสิทธิภาพใช้งานได้ยาวนานถึง 5 ปีทำให้คุณอุ่นใจในเรื่องความปลอดภัยและการประหยัดพลังงานอย่างแท้จริง ส่วนด้านแบตเตอรี่ Infinix HOT 60i 5G https://www.cmfone.com/tech/infinix/hot_60i.htm มีความจุ 6,000 mAh ที่พร้อมใช้งานตลอดทั้งวันไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลที่ต้องเช็คโซเชียลมีเดียบ่อยๆ สตรีมซีรีส์ Netflix ตลอดคืนหรือทำงานนอกออฟฟิศที่ต้องใช้แอปพลิเคชันต่างๆ อย่างต่อเนื่องพร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 18W ที่เติมพลังได้ไวมากไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่หมดกลางทางอีกต่อไปลองคิดดูนะถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเดินทางหรือทำงานระยะไกลสมาร์ทโฟนตัวนี้จะเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้จริงๆเพราะมันรองรับทุกกิจกรรมได้แบบไม่ หนัสะดุด และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามดีไซน์ที่ทนทานมาตรฐาน IP64 กันน้ำและกันฝุ่นที่ทำให้มันไม่ใช่แค่โทรศัพท์ธรรมดา แต่เป็นอุปกรณ์ที่พร้อมเผชิญกับชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะโดนน้ำตกใสหรือฝุ่นละอองในเมืองใหญ่ตัวเครื่องยังคงสวยงามด้วยดีไซน์เรียบหรูและหน้าจอขนาด 6.75 นิ้วความชัด HD พร้อม refresh rate 120 Hz ที่ให้ภาพคมชัดและลื่นไหลเหมาะสำหรับดูวิดีโอหรือเลื่อนดูโซเชียลมีเดียได้เต็มอรรถรสกล้องหลัง 50MP และกล้องหน้า 5MP ถ่ายภาพได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อยเพิ่มเติมด้วยฟีเจอร์ AI จาก Infinix ที่ทำให้ใช้ ห้องงานชาญฉลาดขึ้นเช่น Ask Everything ที่ตอบคำถามได้เพียงสัมผัสเดียวหรือ AI Eraser และ AI Extender ที่ช่วยสร้างสรรค์ภาพถ่ายได้สมบูรณ์แบบ และแม้แต่การแปลงสเก็ตหรือข้อความเป็นงานศิลป์ที่ไม่ซ้ำใครทำให้ทุกการถ่ายภาพของคุณกลายเป็นงานสร้างสรรค์ส่วนตัว ไม่หยุดอยู่แค่นั้นยังมีฟีเจอร์ใหม่อย่าง Circle to Search ที่เปลี่ยนการค้นหาข้อมูลจากภาพให้ง่ายดายเพียงแค่ล้อมวงรอบสิ่งที่สนใจในภาพ และระบบ NFC สำหรับโอนไฟล์ระหว่างอุปกรณ์ Infinix กับเครื่องอื่นได้รวดเร็วแบบสัมผัสเดียวเหมาะสำหรับการแบ่งปันไฟล์งานหรือวิดีโอที่สนุกสนานกับเพื่อนฝูง Infinix HOT 60i 5G จึงเป็นทางเลือกที่ฉลาดสำหรับใครที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่สมดุลทั้งราคาประสิทธิภาพและความทนทานมีให้เลือก 2 สี Sleek Black ดำ และ Monsoon Green เขียว ในราคาประหยัดเพียง 5,199 บาท แต่เอาเถอะบางคนอาจโต้แย้งว่าทำไมต้องซื้อแบรนด์ที่ไม่เป็นที่รู้จักมากนัก เมื่อมีแบรนด์ใหญ่ ๆ ที่ราคาสูงกว่า นี่แหละคือประเด็นที่ถกเถียงกัน เพราะในยุคที่เทคโนโลยีเข้าถึงได้ Infinix กำลังพิสูจน์ว่าคุณภาพไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคุณคิดยังไงล่ะ มันเป็นการเปลี่ยนเกมสำหรับตลาดสมาร์ทโฟนราคาประหยัดหรือเปล่า บอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ ชอบสินค้าคุณภาพจาก Infinix ได้ที่แพลตฟอร์มออนไลน์ชั้นนำ Shopee https://k.ly/jo6cglazada https://s.lazada.co.th/a.2 TikTok https://k.ly/co6ck70d หรือร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเช่น Banana Jmart IT City TG Phone และ True Shop สาขาที่ร่วมรายการติดตามข่าวสารและกิจกรรมจาก Infinix ได้ที่ https://www.facebook.com/infinixmobilethailand/ บทความที่เกี่ยวข้อง ติดตามข่าวสยามโฟนคอมที่